กอฟรู้ไหมว่าแอร์ชอบเวลาที่กอฟกอดแอร์แน่นๆแบบนี้มากเลยอะ
ผมชื่อแชมป์
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ คุณเป็นใครเนี่ยฮะแล้วมานอนข้างๆฉันได้ไงนี่มันห้องฉันนะ
แอร์ นี่มันเรื่องอะไรกันนะแอร์
แอร์ก็ไม่รู้เหมือนกันอะ อยู่ๆไอ้นี่มันก็มานอนข้างๆแอร์กอฟ
ทำไมคุณพูดแบบนี้อ่ะเมื่อกี้คุณยังบอกชอบผมอยู่เลยอ่ะ
เฮ้ย
ไอ้สารเลวมึงมานี่เลยมึงมีเรื่องต้องเคลียร์กู เดี๋ยวก็จะมาคุยด้วย เล่นได้ดีมาก อ่ะค่าจ้าง
ขอบคุณครับ แต่ว่าเมื่อกี้พี่ก็เล่นเกินไปนะครับ
เกินจริงอะไรกันต้องแบบนี้สิถึงจะสมจริง
ครับผมเข้าใจแล้วครับพี่
กอฟ
ใส่หัวไปซะไป
ครับครับครับ
ก็ฟังแอร์ก่อน คือแอร์ไม่ได้
พอแล้วล่ะ ก๊อฟเชื่อในสิ่งที่ก๊อฟเห็นเท่านั้น
ก๊อฟแต่ว่าแอร์
ก๊อฟไม่อยากเห็นหน้าแอร์จะไปไหนก็ไปไป ก๊อฟอยากอยู่คนเดียว
ก๊อฟเดี๋ยวก่อนดิแอร์ไม่รู้จักด้วยซ้ำว่าเขาเป็นใครอะก๊อฟก๊อฟฟังแอร์ก่อนดิ ตอนนั้น ฉันกำลังจะสติแตก
ฉันว่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะ สามีคุณนั่นแหละที่เป็นตัวการ
ตัวการ คุณคิดว่า เรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดวันนี้ ก็เขาเป็นตัวการเหรอ
คุณคงไม่อยากคิดแบบนั้นละสิ
ใช่แล้วเขาจะทำไปเพื่ออะไรอ่ะ
เอางี้นะ คุณลองย้อนกลับไปดูความสัมพันธ์ของพวกคุณสองคน แล้วคุณจะได้คำตอบ
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
เพลง Happy Birthday เนี่ย มันคงจะดีกว่านี้ ถ้าไม่ใช่เธอร้อง
แอร์ก็แค่อยากจะเซอร์ไพรส์กอฟอะ
เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์เหรอแอร์ ด้วยอะไรอ่ะ ด้วยนี่เหรอ ก๊อฟจะเซอร์ไพรส์มากกว่านี้นะ ถ้าแอร์สามารถชงกาแฟดีๆให้ก๊อฟได้สักแก้ว
อืม งั้นแสดงว่าเธอก็ต้องหัดชงกาแฟสิ
ก็คงงั้นแหละ ที่เขาหงุดหงิดแบบเนี้ย เป็นเพราะว่าฉันร้องเพลง Happy Birthday ให้เขาอะแหละเขาคงไม่ชอบอะ
แต่ฉันว่านั่นไม่ใช่เหตุผลแรกที่แฟนคุณอยากจะพูดกับคุณหรอกนะ
คุณหมายความว่าไง
ก็การลดคุณค่าของตัวเองลงไง การที่แฟนของคุณเนี่ยเขาวิพากษ์วิจารณ์การกระทำแล้วก็ความรู้สึกของคุณ มันทำให้คุณรู้สึกภูมิใจในตัวเองน้อยลง
แต่ทุกอย่างที่มันแย่ลงแบบเนี้ย มันเป็นเพราะว่าฉันทำผิดพลาดขึ้นมาเองนะ
ฉันว่าคุณกำลังตกหลุมพรางของเขาอีกครั้งต่างหาก
เฮ้ยเฮ้ยจะเข้าแล้ว
อุ๊ย
นี่แอร์ทำอะไรอ่ะจอดับแล้วเนี่ย
แอร์ขอโทษก๊อฟคือแอร์ไม่ตั้งใจอ่ะ
แล้วนี่ไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ
แอร์ถูโต๊ะอยู่
เห็นว่าก๊อฟเล่นเกมอยู่แต่มาเช็ดตรงนี้เนี่ยนะทำไมไม่ไปเช็ดตรงอื่นก่อน
คือมันจะเสร็จแล้วอ่ะงั้นแอร์ขอเช็ดอีกแป๊บนึงได้ไหม
แอร์ ก๊อฟกำลังสนุกอยู่นะทำไมชอบทำให้อารมณ์เสียด้วยวะ
แอร์ไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
ทำไมต้องทำตัวเกะกะด้วยวะน่ารำคาญจริงๆ
แอร์ขอโทษ
คุณให้อภัยสามีคุณ บ่อยแค่ไหน
ก็ทุกครั้งอะแหละ
ทั้งๆที่เขากำลังยัดเยียดความรู้สึกผิดนี้ให้กับคุณเนี่ยนะ
ยังไงหรอ
นี่คุณไม่รู้จริงเหรอ ว่าการที่คุณยอมเป็นต้นเหตุของความผิดนี้แล้วเนี่ย ต่อไปเขาจะทำอะไรกับคุณก็ได้แล้วนะ
แต่ว่าเพื่อนฉันตั้งหลายคนเขาก็ไม่เคยมีใครพูดถึงก๊อฟในทางที่ไม่ดีเลยนะ
เพื่อนเหรอ แน่ใจนะว่ายังมีอยู่
นี่ วันนี้ฉันมีข่าวดีมาบอกเลยนะ
เราสองคน มั่นกันแล้วนะ
อืม จริงปะเนี่ยโอ้ยดีใจด้วยนะแนท
จริงอย่างที่แอร์บอกด้วยว่าสุดท้ายแล้วยังไงแนทเนี่ยก็ต้องจำใจแต่งงานกับผู้ชายแบบดีม
อะไรนะ
ก๊อฟพูดอะไรของก๊อฟเนี่ย แนทฉันไม่เคยพูดอะไรแบบที่ก๊อฟพูดเมื่อกี้เลยนะ
แอร์แอร์เป็นคนบอกก๊อฟเองนะ ว่าสิ่งที่จะช่วยแนทได้ตอนนี้ก็คือเงินของดีม นี่แอร์จำไม่ได้หรอ
ก๊อฟ
ไม่เป็นไร ยังไงก็ยินดีด้วยนะ
ก๊อฟ แนทดีมฉันขอโทษแทนก๊อฟด้วยนะคือฉันไม่รู้ว่าก๊อฟไปเอาความคิดนี้มาจากไหนอะแต่ฉันสาบานได้เลยนะเว้ยว่าฉันไม่เคยคิดแล้วก็ไม่เคยพูดอะไรแบบนี้เลย
แอร์ไม่ต้องทำขนาดนั้นหรอก ปกติแนทเขาก็ชอบนินทาแอร์อยู่แล้ว นิสัยเพื่อนแอร์เนี่ยก็รู้หมดแล้ว
นี่พอได้แล้วมั้ง
หลังจากเหตุการณ์เนี้ย ฉันก็ไม่เคยเจอเพื่อนสองคนนี้อีกเลย
แฟนที่ดีของคุณเนี่ย เขาทำลายความสัมพันธ์ของคุณแล้วก็เพื่อนคุณเรียบร้อยแล้วและเขาก็จะทำทุกทาง เพื่อความต้องการของเขาไง
ก๊อฟแอนกลับมาแล้วนะ อยู่ไหนอะ
รีบกลับไปก่อนไป
เดี๋ยวก่อนดิ เรามีเรื่องต้องคุยกันปะก๊อฟ
จะคุยอะไร
ผู้หญิงคนนั้นคือใคร
เขาเป็นใครไม่สำคัญหรอก
มันจะไม่สำคัญได้ไง ก็แอร์เดินมาก็เห็นอยู่ว่าออกมาจากห้องน้ำพร้อมกันอะเขาไปทำอะไรกันมาหรอ
เขาแค่ทำแหวนหายแล้วก็ให้ก๊อฟเข้าไปช่วยหาแค่นั้นแหละ
แล้วรอยจูบที่คอ
เขาก็แค่ซาบซึ้งในน้ำใจของก๊อฟ แล้วเขาก็กอดเป็นการขอบคุณ แล้วลิปมันก็แค่ เปื้อนแค่นั้นแหละ
ก๊อฟคงเห็นว่าแอร์เป็นเด็กอนุบาลเนาะ ที่จะเชื่อคำพูดก๊อฟง่ายๆอะ
นี่ อย่าคิดมากสิพวกผู้หญิงเนี่ยมันชอบคิดมากคิดไปเรื่อยนะ แอร์ก็รู้นี่ ว่าก๊อฟเนี่ยปฏิเสธคนไม่ค่อยเก่ง
นี่คุณเชื่อเหตุผลที่แฟนคุณพูดเหรอ
คุณหมายความว่าไง
หมายความว่าแฟนคุณเขากำลังบงการคุณ ทำให้คุณสงสัยกับการตัดสินใจ แล้วก็การไม่ไว้ใจในตัวเองที่สุด
แล้วเขาจะทำแบบนั้นไปทำไมอะ
ก็เพื่อที่จะควบคุมคุณอย่างสมบูรณ์ไง ถึงขนาดที่ว่า จ้างผู้ชายมานอนกับคุณ เขาก็ทำมาแล้วด้วยซ้ำ
อะไรนะ
เอาเป็นว่าถ้าคุณยอมรับได้เนี่ย ฉันจะให้คุณเห็นเหตุการณ์นั้น
เล่นได้ดีมาก อ่ะขาจ้า
ดูสิ เขาใช้ทฤษฎีควบคุมจิตใจ เพื่อทำให้เธอเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองผิดอยู่ตลอดเวลา
แบบเนี้ย มันไม่ทำมันเกินไปหรอ
ที่แย่กว่านั้นเนี่ย ผู้ที่ตกเป็นเหยื่อ ก็จะเป็นโรคซึมเศร้า แล้วก็มีอาการวิตกกังวล เขาจะใช้ทฤษฎีเนี้ย เพื่อทำให้เธออยู่กับเขา ต่อเมื่อเธอมีประโยชน์กับเขาเท่านั้น ทันทีที่เขาเบื่อเธอเนี่ย เขาก็จะหาผู้หญิงคนอื่นทันที
นี่ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย ว่าฉันจะมาตกอยู่ในกับดักบ้าๆแบบนี้อะ
ทีนี้รู้เลยใช่ไหมว่าควรทำยังไงต่อ
แอร์ทำอะไรเนี่ยเป็นบ้าไปแล้วหรือไง
ออกไปจากชีวิตฉันได้แล้ว ออกไปดิ
นี่มันเรื่องอะไรอ่ะ
ฉันบอกให้ออกไปไงออกไปทั้งคู่เลยออกไปไม่ต้องมาให้ฉันเห็นหน้านะช่วยออกไปไง
เออ โอ้ย
จงอย่าตกเป็นเครื่องมือให้กับพวกผู้ชายที่มันคิดจะเลิกกับเรา เพราะตัวเราเองก็สามารถที่จะเลือกได้ว่า จะเก็บคนแบบนี้ไว้หรือเปล่า